ตำรวจก็คือรถเราวาร์ปนะครับทุกคน <laughs> อ่ะไปลุย คนละอันไปเลย อุ้ยจะตุยอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึง ปั๊มยาก่อน รอด้วย
โอ้ยกดไม่ได้อะ
โอ้โห หนูเดี๋ยวรอดูพี่
มันกระตุกอ่ะคือน้องกดแล้วมันไม่กดให้อ่ะ
นี่นะครับ ดู skill นะฮะเป็นไงล่ะ นี่นะครับน้องไอแซคก็เรียบร้อยแล้วนะครับผม
อ่ะ ทำไมตำรวจมา
ฮะจริงเหรอ
เนี่ยเสียงมาเนี่ย
ไหนอ่ะ
อืม ได้ยินเสียงปะเนี่ย
โอ้โห โอ้โห สวัสดีครับคุณตำรวจครับ
เดี๋ยวครับผม
โอ้โห คุณตำรวจเบาๆนะ
ที่ ที่จุนขับแล้วกันเนาะ
ขอร้อง
อะไรนะครับ
เบาๆนะครับ ถ้าใครจะขับ
พี่จุนขับ
โอเค
พี่จุนสู้
เดี๋ยวก็ขึ้นไปก่อนนะแล้วก็จะ
ๆไม่นึกเลยว่าตำรวจจะ
แล้วก็หลอกตำรวจเอ้ย ไปทางไหนวะ
พี่จุนอย่าชะลอ
ไปได้ชะลอ เฮ้ย ตำรวจยังไล่เราอยู่เหรอเนี่ย
ไอ้อยู่ดี
โอ้ยทำไมเขาไล่เราอ่ะ เอาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เฮ้ยไปขึ้นข้างบนเหรอเมื่อกี้ เฮ้ย หาทางออกไม่ได้เดี๋ยวตำรวจตำรวจแป๊บนึงหาทางออกมาได้ ไปเลยเว้ย จะไปเหาะขึ้นตรงไหนวะเนี่ยมันตรงไหนมันเหาะได้วะ เฮ้ยไอ้แซกยางเราแตกอ่ะ เออ เฮ้ย เฮ้ย รอดไหมเนี่ย
ไหวชิว
ไม่อยากจะคิดเลย
เอ๊ะ
โอ้ไม่ติดโอ้ยอีบ้าจะแล้วไอ้เจ้า
อีกรอบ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  วนกลับที่เดิมอีกรอบ กลับไปกลับที่เดิมอีกรอบ
เฮ้ยคุณตำรวจอย่ายิงดิ ตำรวจไม่ใจเย็น ใจไม่เย็นให้เราเลย นี่ก็ไม่รู้ว่าจะไปทางไหนดีเนี่ย เฮ้ยทำไมตำรวจรู้ว่าอุตส่าห์จะมาหลบตรงนี้อ่ะ
อ๋อเราเข้ากระดาษเนี่ย
ที่จะไปหลบตรงเมื่อกี้อ่ะทำไมเขารู้อ่ะ รถมันป่าเหรอ
ไม่ ล้อไงมันตาย
นี่เป็นแบบว่า ไม่เคยมา เลย เอามา มากับไอ้แฟนก็โดนตำรวจไล่ช่ำงงตำรวจจะไม่ปล่อยเราเหรอครับคุณตำรวจไม่คิดจะปล่อยเราเลยเหรอ คุณตำรวจไม่คิดจะปล่อยผมเลยเหรอ ล้อหนึ่งใช่ไหมไอ้แฟนเราโดนเนี่ย
ใช่ใช่
เออแสดงว่ามันยังไปได้อยู่เฮ้ย
สองละ
โอ๊ยใจเย็นๆคุณตำรวจโอ๊ยสองล้อแล้วเหรอ จะรออะไรกันนี้ ชีวิตโอ๊ย โอ๊ยใจเย็นๆครับคุณตำรวจ
สามแล้วพี่จุน
พี่ก็ขับดีอยู่นะแต่พี่แบบ หนีอ่ะมันรถมันฝ่ายไงมันไปไม่ได้ รถมันไปไม่ได้ ขับไม่ได้อ่ะ รถมัน แม็กรถมันแบบโดน
เราโดนยิงหมดแล้วพี่เขาจะปั๊มเราละ
เอาจนมันไม่เหลือที่ไปเลย เออ
พี่ชนเขาขึ้นเลย
โอ้ยใจเย็น รถมันไม่ดับทีนะเอาจริง
มา
ๆมันไม่ดับทีนะว่า
เหลือตั้งครึ่งเดียวเหลือตั้งครึ่งหนึ่ง
เหลือครึ่งนึงมันไม่ดับ มันต้องไปเรื่อยๆ
ก็
จนกว่า
เขาจะ
รถจะขึ้นอะ รถตำรวจจะ
จนกว่ารถเราจะพัง
ไม่โอ๊ยโอ๊ย
รถตำรวจไม่พังหรอกมันถึก
อ๋อเหรอรถเอ้ยใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็น
ไม่คือมันพังได้แต่ว่า ล้านนาทีอะ
ใจเย็นๆครับคุณตำรวจโอ้ เอ้ย
ไม่จับกุมครับ
ครับคุณตำรวจใจร้ายอ่ะไม่เบาให้เลยอ่ะ
ยิงไม่โดนเลย
ไม่โดนเลยผมมือใหม่อ่ะกับน้องสองคนอ่ะ
หายไฟหนึ่งเนาะ ประกันเวลาไหมครับ
ประกันครับ เสียเงินกี่บาทครับ
อะไรนะประกันไหมครับฮะจะโดนถ้าประกันโดนห้าพันห้า
ประกัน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 
อ๋อโอเคครับ เศร้าใจจะร้องไห้ เรียบร้อย
จะโดนห้าพันห้าร้อยจำคุกห้านาทีนะครับ
ครับ ไม่มีกำลังใจในการจบเลย
เอ้ยเราเราชื่ออะไรอะคนไหนอะ
ครับ ผมเหรอ
ใช่ใช่
ชื่อจุนจุนครับ
โอเคครับให้ส่งตัว
เออเป็นไงล่ะโชว์อ่ะถ่ายไปถ่ายไป ถ่ายไปกูติดคุกแล้วถ่ายไป <laughs> สบายใจ จึ๊กนั่นไงล่ะ สบายสบาย ถูกใจก็คบกันไป ติดคุกเรียบร้อย อ่ะนี่คือจุดจบของการติดคุกนะครับ โอเค รู้เรื่อง